สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดินทางผ่านค่ะ ผ่านหอโหวดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่เห็นข้างหน้านั้นก็เป็นหอโหวดจำลองนะคะ 2 อันค่ะ แต่ว่าเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่เราจะสามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวหอโหวดที่อยู่ไกลๆนั้นได้นะคะ เป็นหอโหวดของจริงค่ะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของหอโหวดนะคะ หอโหวดเป็นหอคอยที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัด และมีบึงพลาญชัยนะคะ ก็เปิดให้ทำการเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2563 ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 12 ชั้นนะคะ เทียบเท่าความสูงของตึก 35 ชั้นค่ะ มีความสูง 123 เมตร หอชมเมืองเนี้ยก็มีความสวยงามมากนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะเข้าไปชมเมืองที่ร้อยเอ็ดนะคะ ได้สวยจริงๆค่ะ วิวดีมากค่ะ